หวานหรือเป็น
เริ่มมือแล้วนะคะ
เป็นผักหวาน
อันนี้นะคะ
โอ้ยก็ขอหน่อย
มาแล้วมา
อันนี้
นะ
แล้วมาแล้ว
มะเขือ
ทุกคู่ทุกคู่นะคะทุกคู่
ก่อนเริ่มมีด
อันนี้พริกนะคะ
อ๋อค่อยลืมมีดนะเออพูดถึงมีดไม่ได้นะไลฟ์สดอยู่นะคุณนะนะ
นี่นะคะ
แต่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า
โอโอเคโอเคโอเค แมงนะคะ แมงบุกพี่นัทนะคะ
มาแล้วครับ วันนี้เราจะมาทานเมนูที่มันแซ่บๆนะ
ไม่ถ่ายมีดนะ ไม่ถ่าย
ครับไม่ถ่ายไม่ถ่ายยังเห็นมีดเด้อ
โอเค
มีด
นี่นะคะ
ถ่ายยายนัดหนึ่ง
ตำบักถั่วตำบักถั่วนะคะตำบักถั่ว
เออตำบักถั่ว
เราจะกินตำบักถั่วนะ
ตำพริกได้โอ
ไม่นานฝนตกแมงเม่า
มา
เคพริกได้พริกได้นี่ไง
มาใช่นะคะมันเข้าไปในเสื้อแล้วนะคะ
พริกได้มาแล้ว
โอเค
มาดูพี่เพชร
พี่เพชรต้องนั่งเรียบร้อยก่อนเป็นแม่สีบ้านแม่สี
โอ้ยดูซะเพชร
โอ้
เรือนเราต้อง
พาเพลินนะคะ
ยนะคะลีลาในการตำบักถั่วของผัวหนูนะ
ค่อยๆไม่ได้เราต้องเรียบร้อย
โอ้โหอ่ะอ่ะเอาที่คุณสบายใจอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องเรียบร้อยก่อนตำเนี่ยนะ
โอ้คุณวันไหนถึงจะได้กิน
เอาเอาแบบ
ฮะ
ข้ามขั้นตอนเลยใช่ไหม
เออ เอาแบบเร็วๆรัวๆอืมเออ
มามามา
ที่เข้าตาจะขำให้ตาย โอ้ยคุณเบา
ดูนะคะ ดูนะคะคุณ ดูนะคะ
โอ้ FC นะคะอาจจะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแรงเยอะจัง
เพลินๆนะ โอ้ยนะนะ
ใครเอ่ย
โอ
พี่เพ้ชรพาเพลินใช่ไหมคะ
ย มันนะมันนะ
โอ้โหแรงมันมากเลย้
โอ
มี
นะพี่เพชรพาเพลินเนี่ย
มียาดมปะ
มี
เนี่ยมียาดมบ้าบอกโอ้
นะโอ้นะ
ย เอาไปเอาไป เอาไป
เดี๋ยวเป็ด
มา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 
กดก่อนเป็ดแดง
พี่เพชรพาเพลินทำอะไรกันเนี่ย
นะ
ตำบักถั่วครับตอนนี้
ตำบักถั่วจะตำบักถั่ว
ตำบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อเพชรพาเพลิน
มา
โอ้โห ในครกนะคะดูนะ
นู่นบักถั่วเด้อ
นี่เห็นไหมเนี่ยครบแล้วเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมพริกไหมเห็นพริกไหมนี่
เออคุณบ้านคุณอยู่สวนพริกเหรอคุณใส่พริกขนาดเนี้ย
โอ้ยมีแม่ยายปลูกพริกขาย
ดูหน้าด้วยครับ ดูหน้า นี่ฮะดูหน้าพี่เพชรนะคะอ้าแต่เพชรตะโลนะคะดูหน้าพี่เพชรนะคะ
มีแม่ยายปลูกพริกขายไม่เป็นไร
โอ้นะคะตำถั่ว นี่นะถั่วฝักนี่อ้วนอ้วนปูดปูด
อืมตัวนี้ตำอร่อยเด้อตำแซ่บตำแซ่บเด้อเขาบอก
ถั่วเนี่ยนะ แน่นมากนะเขาบอกนะแน่นมากกำละสิบบาทระวังตาจ้ะพี่เพชรเขาบอกระวังตานะคะระวังตานะ
ปึ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
นี่นะ นี่ตำบักถั่วนะคะตำบักถั่วอ่า
พอได้แมงเม่าบินเหลือเกิน
ตำบักถั่ว เอาแมงเม่าใส่ลงไปด้วยนะคะ
ปึ๊บมา
นะสวัสดีค่ะพี่สานะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะแอมนะคะสะกดนะคะเอาอย่างคุณนะ
โอ้โหไหว้มนต์ด้วยเหรอ
ไล่มนต์นะ
โอ้โหไหว้มนต์ด้วย โอ้โห
ลีลานะ
ลีลาจัง
ลีลานะคะ
อื้อหือ
ปลาแดกปลาแดกคุณคุณคุณ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ตาย
เอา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 เดี๋ยวไฟร่วง
ตายเป็นตาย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 ตาย
เอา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 
ตายมาตาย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 
เอาเอาเพชรพาเปิ้ลเอ๊ะเอ๊ะเอาอะไรเนี่ย
เดี๋ยว คุณ คุณตำส้มตำหรือคุณทำอะไร นะคะเออนะ
มาแล้ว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 
หนูบอกยายแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้
ว่ายายอย่าจุดยากันยุง
ว
นะ
น
เมายากันยุงแล้วนะคะ
ี่
โอ้สุด
ต่อไปก็จะ
พี่มาบอกน้อง
ยอด
เป็น
เพชรกินเยอะจะได้อ้วนนะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะ
มะเขือเทศ
อัน อันนี้เขาเรียกมะเขืออะไร
เขือเครือ
มะเขือเคือ
มะเขือเขือ
เขือเครือบ้านเราเด้อ
มะเขือเขือ
ใส่น้อยแซ่บน้อย
เขือ
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
ใส่เยอะแซบเยอะเด้อ
อืม
ใส่น้ำตาลด้วยถึงแซบ
ปึ๊บ
อืม
นี่
อ่ กินบอตำบักถั่วนะจ้ามากินตำบักถั่วจ้าแวะมากดไลค์ให้แล้วจ้าน้องนัท
อันนี้ใส่ไม่ได้นะ
อันนี้ใส่ไม่ได้ไว้ยำ
ขอบคุณค่ะคุณนัท
อันนี้
ค่ะ
วัฒน์นะ
ใส่ไม่ได้นะเพราะมันเป็นหอมใหญ่มันติดมา
เออนะคะน้องนัทถูกหวยไหม
อันนี้ไว้ยำ
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ไม่ถูกค่ะคุณ
นะคะอันนั้นไว้ยำ
น้าแพรนะ
ปึ๊บ
พี่นัทไม่ถูกนะคะหนูพี่เพชรตำบัก้ถั่วนะ
โอ เมียดบ่คม
โอ้ยแมงเม่าก็พอไว้เมาเด้อ
ไลฟ์สด
เมียดกับบ่คม
มีดเห็นมีดด้วย
โอ้มีด้วยค่ะ มีเด้อค่ะลืมนะคะ
เมียดกับบ่คม
นะคะแวะมากดไลค์ให้แล้วจ้าขอบคุณนะคะ
แสดงว่า
ขอบคุณ FC
หยันเมียได้เนี่ย
ตำทะลุแค่ทะลุใช่ค่ะนะฮะปีโป้เอ้ยตำแค่ทะลุคนเชียร์น่ารักเป็นตาแซบแท้นอน้องเป็ดนะนะคะ
มา ปึ๊บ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 
โอ้โอ้โอ้
นะคะเป็น
อืม
สุดยอด
ตาแซบนะคะสุดยอด
อืม
ปึ๊บ
นะคะ สวัสดีค่ะกรุงเทพนะคะ
อันนี้น้ำปลานะครับ
ฮะ
นี่น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำปลาค่ะ
ไม่ใช่น้ำปลา
น้ำปลาของเราไม่น้ำปลาธรรมดานะ
น้ำปลาอะไร
น้ำปลาอย่างดี
น้ำปลาอย่างดีครับปกติเคยเห็นไหมขวดน้ำปลาจะเป็นขวดกลมๆ
โอเคค่ะ
โอ้ยปลาตัวใหญ่โดดออกแล้ว
แต่ของเราขวดสี่เหลี่ยม
ปลาตัวใหญ่นะ
อันนี้คือ
ปลาร้า
ปลาร้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
นัวใส่หลายก็นัว
นัวหลายนัวหลาย
อืม
อย่าใส่หลายมันสิเข้ม
โอ้ยคุณอย่าทำน้ำลายเหียดิ
ปึ๊บ
เพิ่นกิน
นะ
อันนี้น้ำตาลทรายนะครับ
เอง
ไม่ใช่ผงชูรสนะของเราไม่ใช่ชูรส
นี่น้ำตา
นี่น้ำตาล
โอเค
ทราย
ทรายนะครับ ใส่ไปเลยแบบ
โอ้
ต้องมีแบบปึ๊บ
นะคะ
โอ้โหโอ้
เทคนิคหน่อย
นี่นะคะ
โหโอ้
โอ้โห
โห
ลีลานะคะลีลานะ
อุ้ย มันล้นครก
มันไม่ใช่ชาชักของคุณ
อืม
นะ
ตบท้ายด้วยมะ
แล้วก็ต่อไปน้ำมะขามเปียกไม่ต้องใส่หมดนะเหลือไว้ด้วย
ขามเปียกครับ
อ่ะ
ขามเปียกครับ ใส่ไปนิดนึง
อืม
อืม
ว้า
โอ้ว้าวฝนตก
บ ว้าบ
ว้า ว
เดี๋ยวขอใส่ไม้ก็เปิดไหม
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันมุกหรืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
มุกมุกเล่นมุกเล่น
ไอ้นี่มันมุกอะไร
ตกเก้าอี้ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกเก้าอี้นะคะ
ตกเก้าอี้นะคะ
ไม่รู้เล่นมุกหรือเล่นอะไรนะ
เพชรฟ้าเพลินตกเก้าอี้นะคะตกเก้าอี้นะคะ
ไม่รู้พี่เพชรเล่นอะไรนะ
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
สวัสดีค่ะคุณเทพนะเดินเพลงนะ
อย่าตกเก้าอี้แล้วพี่น้อง
ก่อยตกอีหลีว่างั้น
อุ้ยแฟนนี่จัง
โอ้ยตกเก้าอี้แล้วเด้อ
ฝนจะตกไหมแมงเม่าใช่ค่ะนะคะนะคะขอบคุณ FC ทุกท่าน
ตกเก้าอี้แล้วเป็นยังไงเมื่อยบ่
โอ้ยทำท่าเหรียญเป็นมุกซื้อ
นะคะ พี่เพชรลำหรือยังยังนะคะ
โอ
คืนนี้ค้รับสองทุ่มสอง
ยตำส้มตำ
น้ำลายไหลตาม
ทุ่มสองทุ่ม
จะตกเก้าอี้เด้อพี่น้องเลย
เลยนะคะมานะคะมากินตำบัก
มาแล้วมาแล้ว
อืม
นี่นะ
เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
เป็นจะแซ่บ
โอ้อ้ำ
กินให้ดูดิ แซ่บปะ
เป็ดเนาะพาที่กิน
ให้ FC
อาป้อนครับมาแมม
อ่า อ่า
เสี่ยงตายเป็นคนแรกให้พี่เพชรก่อน
เออปีโป้ด้วยแซ่บปะดูหน้าดิ
โอ้ย
อืม
เป็นไงคุณ
แซ่บ อืม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินตำตัวแซ่บแบบนี้จักเดียว
เออ โอ้ยน่าชมยาฝีมือเจ้าของนะ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคเสร็จแล้ว
ยังขาดน้ำปลาหน่อยนะครับ
อย่าพูดใส่โคกใกล้โคโอ้โห
โอเค
ดูเขาหยอดน้ำปลานะคะลีลานะ
โอ้โห ดูสิหยอดน้ำปลาลีลา
อืม
หายไปไหนมาน้องนัทนะคะ
มากเลย
อยู่บ้านเนี่ยค่ะไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ครับ
ขาดอะไรอีก
พี่โป้จ้าสวัสดีนะคะ
มะนาวอีกนิดนึง
สวัสดีจ้าพี่เพชรหัวเราะนะคะผัวหนูจอมลีลานะ
ปึ๊บ มาแล้ว ปึ
โอ้
โอ้โห
ยบีบมะนาวนะคะ
๊บ ปึ๊
โอ้
บ
ย
มันจะเหียเหรอบอ
มาลงมาลงมา
บออะไรไม่มา
ลงมา
นัวไหมครับ นัวนะคะนัวแน่นะคะนี่นะ
มาแล้วปึ๊ เป็นอันเสร็จพิธีครับ
นี่
โอเค
ตำถั่วค่ะตำถั่ว
ต่อไปก็จะเป็น
เป็นกิน
สวัสดีจีจี้นะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอ เดี๋ยวจะ
ปึ๊บ
อ้าว เทใส่จาน
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะคะ
โอ้
เดี๋ยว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 ช้าช้า
สูตรใหม่เอ้าเอ้าเอ้า
แต่นแต่
ช้าช้า
เอ้า ว้าวอย่าหลุดนะ
แต่
อย่าหลุดนะอย่าหล่นนะ
แต่แต่
อย่าหล่นนะ
อดกินเดี๋ยวอดกินเลยนะ
อ้าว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 นั่งลงนั่งลงโอ้โอ้ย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 
แต่แต่แต่ หนึ่ง สองเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยลุง
ยัง
นะคะสวัสดี
ยัง
ฮะ
ค่ะพี่เพชร
สาม
แซ่บอ
โอ้โหจะได้กินไหมเนี่ย
ปึ๊บ
ู
มา
โอ้โห
เอาดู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 กันดูกัน
ดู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 แฟ
ว่ามันจะขนาดไหนปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บก่อน
บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะล่วงออกมาไหมล่ะ
เอาเดี๋ยว
เอ้าเปิด เปิด
เปิด
ไม่ลืมก่อนเหรอ
โอ้
ไม่
ยคุณ
เอา
เอาเปิด
เร็ว
ลีลาเยอะนะคะ
แต่แต่แต
เต้
่
น
โอ้
เอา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 
ยเพชร
เอาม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 าละแทนนั้น
เอาเอาหนึ่งสองสามเออโอ้ยเผ็ดเต็มถาดเลยนะคะ
นี่นะคะตำบักแตงแล้วฝ่าจะเปิดคกได้
โอ้โห
โอ้ย
นะฝ่าจะเปิด
อ่า stop
สีสัน
คกได้นะ
สีสัน สีสัน
stop
โอ้โห
ปึ๊บ
ทั้งสองเครื่อง.